สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Squad อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกับเกมนี้ไปนานนะจริงๆผมก็เล่นประจำแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปยาวๆมาลงนะฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมจะเอาคลิป Squad มาให้ทุกคนได้ดูกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการเอาคลิปมาลงให้ทุกคนได้ดูกันอีกต่อไปนะฮะซึ่งเนื้อหาคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ เอ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยมันก็ต้องเป็นว่าพี่มัน แล้วอ่ะ
อุ้ยกูโดนระเบิดพีชีพ
โอ้ย
มีรถเหลือปะกลับไปแล้ว
โอ้ย ตาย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 หมอแห้งหมอแห้ง
อ๋อ
ไอ้นี่มันแบบใกล้นี่หว่าพี่เป้กูรู้แล้วทำไมมันนั่น
การไปอยู่ทางไหน กูลืมให้บาโวมึง
ถนนเลยพี่ถนนเลยพี่ชาย โอ้ หมอจะตุย
มันอยู่ทางไหน
นี่ไงผม แล้วสามแยก
โอเค
มอง
โดน
ช่วยผมหน่อย โอ้ยเจ็บเหลือเกินผมอยากหาแฟนไอ้
ไอ้เหี้ยระเบิด
แม่งวิ่งพีชีพมาเลย
วิ่ง
ระเบิดพีชีพ
ข้างนอกยังมีนะโดนดักโดนดัก
มี
โอ้ยพี่เยอะเลยหน้าพี่อ่ะ
กูมองไม่เห็นว่ะมันควัน
ลงแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้วเดี๋ยว cover ให้
ลาก
ลากศพลากศพลากศพเข้าเลยลากศพเข้าเลยเดี๋ยว cover ให้
ใครเลือดเต็มแล้วออกจากนี้เลย
ไปเลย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 
เลือดเต็มแล้วออกไปเลย
อีกศพหนึ่งหมออีกศพหนึ่ง เดี๋ยวผม cover ข้างหน้าเขาให้
ลากหน่อยลากหน่อยลากหน่อย
กูล็อกมุมตึกอยู่
โอ้ my god
ตายห่า
ใครยิงหมอท่ายังวะ
บอลเลยบอลเลย
ไอ้ก๊อตมัน regroup กับกูก่อน
หาแฟนหมอผมอยากกลับไปหา
โอ้ยเพื่อนอยู่พี่
หมอช่วย
เออเดี๋ยวกูไปหามึงเอง
แป๊บแป๊บ
ผมดูแลคุณอ่ะ
ผมรอ
ไปไง
เป้รอด้วยพี่เป้
ไปรวมที่ไอ้ก๊อต
แฟนคุณอ่ะ
รอผมก่อนไอ้เหี้ยไปด้วยกัน
เออมา อยู่นี่อยู่นี่อยู่ในบ้านหลบหลบบอต้าก่อน
โอ้แมนโอ้ผมอยากหาแฟนก็ได้ช่วยผมหน่อย
จะกลับไปหาแฟนก็ว่าไอ้เหี้ย
ลากลากลาก
<laughs> ดาวเพื่อนเราดาว
ไปไอ้ก๊อต
ไปกันเลยพี่ผมบูทแป๊บนึง
มาเนี่ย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 เข้าบ้านนี้ก่อนมาเนี่ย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 
อยู่ตรงดงนะ
มามามา รีให้พี่หน่อยเออ
ขอบคุณครับ รักที่สุดเลย
เดี๋ยวกำลัง
โอเคเรามีแฮปใกล้แล้วเราไม่ต้องวางแรลลี่แล้วไป
ใครเขามาเกกันแถวนี้วะพี่
ได้ธงแล้ว ไอ้น้อง ธงต่อไปอยู่ไหนวะ
โอเคเคลียร์เคลียร์ เคลียร์
ทำหน้าที่หมอ
มันบอกเคลียร์เคลียร์
copy
copy copy
เฮ้ย
ตัดไป
ตาม
ขอ ไม่ขอบนอ่ะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
โอ้ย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 เพื่อนโอ้ยพี่
ไม่ต้องสนใจมันมึงมากับพวกกู
โอ้ shit
เฮ้ยมันโดนลากเพื่อนโดนลาก
เพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเราลากไป
เพื่อนเรา
โอ้ยตกใจหมด
เขาทุ่งเขาทุ่งเขาทุ่ง
Thank you boy.
Fuck yeah, thanks guys, thanks. This is fucking awesome.
โอ้ยปืนกลอยู่ข้างบน
อ๋อธงมันใกล้กันไอ้เหี้ย
ใกล้เลยพี่มันเป็น map เล็กอะโคตรเล็กเลยดูดิ map
มันมาร์คบ้องยังไงวะเนี่ย
เอ๊ะค้อนข้างหน้า ตายตายตาย
ไว้
เรามีมอต้าไหมครับยัดไปที่มุมมาร์กหนึ่งไหมครับ
แค่ปืนมี scope ป่ะน่ะ
มีแต่เป็น scope เล็ก scope สั้น แต่ได้อยู่ ล่วงล่วงล่วง
เออหมออยู่ไหน
หมออยู่นี่หมอมาแล้ว โอ้ย
พันแผลก่อนเลยดีกว่า พันแผลก่อนเลยดีกว่า
อ๋อเพื่อนดีกว่า
พี่ก๊อตมารออยู่พี่ก๊อต
โอ้ยโดนเน็ต
sorry bro
จังเลย โอ้ยขาผมหลุด
ขาหลุดว่าแต่ฟิกที่อะไรวะน่ะ
ขาผมขาดหมอขาผมขาดโดนเน็ต
โอ้ยต่อยากนะ
หยุดยิงหยุดยิง
เกินโอคิวเกิน
โอ้ยมีตัวพี่
โอคิวเกินนี่ใครเอา
ตายแล้ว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 
ใครเอาเสียงสุดยิงคนขนาดนั้นวะนะ
เอามีเหรอ
มีตายแล้วพี่
หมอหมอหมอ มีคนเจ็บ
หมอขอให้โชคดีนะครับมีแฟนยัง
หมอยาหมดครับเพื่อน
ผมบอกว่าขอให้มีแฟนเลยนะครับ
กูไม่ได้เล่นหมอกูเรียกหมอได้แล้วตอนเนี้ย
ฝากด้วยครับหมอ
พี่เป้พี่เป้
โอ้ยโอ้โห
จ้าหมอมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอโดนกด หมอแม่งใจกล้าวะ
ต้องรักขนาดไหนถึงจะเสี่ยงชีวิตออกมาชุบขนาดนี้
เดี๋ยวกลับไปผมจะมอบเหรียญ
รักมาก
ให้ รอรับเหรียญกล้าหาญที่บ้านได้เลย
โอเค
เคลียร์บ้านด้านหน้า
รอหมอขึ้นนะครับ
ทางซ้ายระวังนะหน้าต่างซ้าย
ไอ้นี่มันของศัตรูปะเนี่ย ไอ้นี่มันปืนศัตรูปะเนี่ยมาขุดทิ้งหน่อยดิ
ขยับมาขยับมา
วิ่ง
เห็นอยู่ตรงนั้น
หมอ
มันตายแล้ว ไอ้เชี่ยกลัวแทนดี้มันยิงคนตาย
หมอมาขุดตรงนี้ทิ้งหน่อยดิเนี่ยนี่มันปืนศัตรูนั่นน่ะ
หมอไปหมอไปเฮ้ยในบ้านหน้าต่าง
แต่ว่าขุดทิ้งไม่ได้ผมก็ใช้ของมัน
เฮ้ย
ไอ้ที่กูจับเลยขนาด
โอ้แล้วคุณไปตายอยู่นอกบังเกอร์ด้วย
แล้วไปให้
เจาะ
โอ้ หมอหนีก่อนนะ
แล้วทีมกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่มันแพ้เนี่ย
คนตรงนั้นน่ะไม่สามารถไปชุบได้แล้วคุณ give up เลย
หมอเลยเป็นเด็กนะครับใช้ชีวิตระวังด้วย
อะไรนะ
ที่เกิดอะไรโดน
เดี๋ยวผม resupply แป๊บนึงนะครับ
เอ้ยอยู่บนราคาบนราคา ไอ้เหี้ยบนราคามาแล้ว เราเดินเคลียร์ดูบ้านไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงธง
พี่เป้คนข้างหน้าขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝั่งนี้ด้วยพี่เป้ข้างหลังเราด้วย ข้างหลังเราด้วยพี่เป้ข้างหลังเราด้วย
ล่วงหนึ่ง
ลงสอง
สวย
เนี่ยแล้วหมอก็ไปไหนนะ
เคลียร์บ้านเคลียร์
หมอไปไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังกูได้ไงวะ
มันมาอีกตัวไหมพี่
อ๋อ
เฮ้ย
สะพานสะพานสะพาน ชี้มองให้หน่อย
มันอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
น่าจะบนสะพานหรือใต้สะพานไม่รู้อ่ะ
ใต้สะพานไม่มีอ่ะบนสะพานก็ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยจากไหนวะพี่ดูก่อน เกือบตาย
บนนู้นหรือเปล่า
แต่เสียงมันใกล้เลยนะเว้ย
เป้พี่เป้พี่เป้มานี่มานี่มานี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตาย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 แล้ว
เดี๋ยวพี่ไล่ชี้เองมึงรอไอ้ก้อนไม่ต้องเป็นหมออะ ฮิวให้พี่ก่อนฮิวให้พี่ก่อน พี่ไปไล่ชี้เอง
ไปคุยกับ squad หนึ่งดิพี่ไอ้เหี้ย
พี่
ไม่เป็นไรช่างมัน
ตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง
สวย
ครบให้เดี๋ยวครบให้ ไว้ในบ้านไว้ในบ้าน โอ้โหบนบ้านพี่
พี่หมดแบนเดดแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมช่วยให้พี่ผมช่วยให้ ผมขอหนีตรงนี้ก่อน สวย ร่วง อ้าว คนละบ้านอีก
มา พี่หมดแบนเดดแล้วพี่อาจจะตุยในไม่ช้า
พี่ก๊อตพันยาพี่เป้ก่อนพี่ก๊อต
เล็งเล็งเล็งไว้พี่เล็งไว้ก่อน
พี่แรงไว้อยู่
ตายตายตายพี่ตาย โอ้ยไม่ตาย
ไอ้เด็กขวา เฮ้ย
นี่ไงขวามือ
เดี๋ยว กูมองไม่เห็น
ไปขับต่อเลยกูไม่ขับแล้วกูไปแล้ว
กูก็ไม่ขับกูก็ไม่อยู่
โอ้ยติดบัก
แถวนี้มี ผู้ก่อการร้ายอยู่นะเว้ย
มีตรงนี้ ไปก๊อต
พี่ติดบัก
มาชุบหน่อยพี่
พี่ติดบัก
ขึ้นรถแล้วลงใหม่พี่ขึ้นรถแล้วลงใหม่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
คนตายรอบนึงวะ
อยู่ในร่องกูเนี่ยมีเยอะ
เออ
เดี๋ยวพี่เป้ระวัง
เดี๋ยวกูเองน้อง ตายตาย
ขุดไม่ได้แล้วพี่เยอะจัด
พี่เป้ต้องมาชุบผมอะผมจะไปยิงรถมัน
แป๊บแป๊บแป๊บตรงนี้มีคน ตายอีก กูกำลังจะออกไปหามึง อยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ยเยอะจัดตรงเนี้ย
กลางถนนเลยพี่
เยอะพี่
เยอะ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 
ไม่ได้ไม่ได้วางไม่ได้มีคนอยู่ใกล้
แล้วกลับมาดิพี่เป้งั้นอะ
มันคูลดาว150 วิเลย
โอ้โห
นานนาน ถ้าวางแล้ววางไม่ได้อะคูลดาว ไปเคลียร์คนก่อนไหมล่ะ
เราจะได้วิ่งใหม่เดี๋ยวดูทรงแล้วนะ
เออ นี่ไงคนมันอยู่แถวเนี้ย เนี่ย
มันเป็นเสียงรถอะไรอะเสียงรถปะเมื่อกี้
ไม่ใช่เสียงรถไม่ใช่เสียงเฮ้ย ชี้รอ
ใกล้เลยพี่เป้
จะตายเหรอ
เสียงจากไหนวะ
เสียงจากข้างหลังเลยมันอยู่บนหลังคา ไม่รู้กูรีเฟกมันตายหรือเปล่า ของมันร่วงเหมือนกันมันร่วงเหมือนกัน
แล้วเป็นอะไรคือแบบ ผมขึ้นปุ๊บต้องยิงปั๊บเลย
ก็มึงเดี๋ยวมึงตื่นมาเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามันยิงจากทางไหนอะ เฮ้ยมีคนอีกนะมีคนอีกนะ เนี่ยมึงหันไปดูข้างหลังไอ้ชิ
โอ้โหพ่อมึงอะนั่งอยู่บนรถ
เห็นปะ เมื่อกี้เพื่อนเราตายข้างหน้าด้วยมีเสียงยิงข้างหน้าระวังด้วย กูว่าอย่าขึ้นข้างบนเลยวะแม่งเสี่ยงว่ะ มาเดินเทรดกันดีกว่า
มันจะแพ้แล้วพี่
ใช่เหรอ
30 ticket
เออช่างมันเล่นงั้นเล่นไม่ต้องสนเฮียอะไรเดินเทรดแม่งเลยปะ ก็ในเมื่อมันมีแฮปตอนแรกแล้วเอา
ข้างหน้าพี่ ในตอกน่ะ
ตายตายตายตัวเดียวปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
อ้าวมึง give up เหรอ อ๋อมึงตายเลยเหรอ
ไม่ได้ give up มันตายเลยมันตายเลยมันหน้ามืดอยู่
อ๋อมันโอเค
ต้องรอตาหน้าอะพี่ ทำอะไรไม่ได้นะตาเนี่ย
แต่ map นี้มันก็มันอยู่ไอ้เหี้ย map เล็กอะ
ยิงกระจุยกระจายอะแม่ง
เฮ้ยมีคนว่ะ แต่เราน่าจะได้ธงนี้อยู่นะ ไอ้พวกผู้ก่อการร้าย
มอต้าอยู่แอคคูเรตครับผมที่มุม mark 1
หายเฉย
พี่เป้ mark ผมหน่อยพี่มันเท่าไหร่อ่ะ
ชาลีเหรอ
ใช่ mark แค่เรียนหน่อย300 เมตร ยิงอะไรจ้าพ่อหนุ่ม
แอบไว้ก่อนครับทุกคน 60% แล้ว
อ้าว
อย่าเพิ่ง give up ทุกคน
ผมไม่ give up ครับ
พี่เต้คนไกลไปทำอะไรตรงนั้นพี่
กูยังไม่ตายเลยตั้งแต่เดินมาไก่ชี้อ่ะ แล้วกูก็โดน ไข่ไม่รู้ตุย
เฮ้ยพี่รถไฟไม่แตก
สู้ต่อ
ไอ้ก๊อตอยู่ไหน รอโฮรอตรงนั้นแหละ พี่กำลังไปหา อันนี้มันแมปใหม่เหรอกูไม่เคยเห็นเลย
แบบแมป ก็เกือบแมปก็เกือบใช่ว่าแมปใหม่พี่
ไป ออกเดินทางก๊อต อุ้ย อยู่ไหนอ่ะนี่มาเนี่ยมาเนี่ย
อยู่หลังพี่
ยิงให้กูหน่อย
เต็มแล้ว แสงว่า
กระสุนไหมมีกระสุนไหม
ในถุงมีอยู่ในถุง
ขอกระสุนหน่อย อาริกาโตซัง
หมดได้เหี้ยกระสุน
โอ้ยผมเจ็บ
ครับ
เจ็บมากเลย
ถ้ามีใครไปขุดจาก มีสองจริงอ่ะเดี๋ยวไปสร้างใหม่ได้นะ พร้อมสร้างใหม่นะ
เมื่อกี้นี่
ชิวหน่อยชิวหน่อย thank you ครับ thank you
ขอบคุณมากผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอโชคดี
เว้ยเอ้ย
ขอบคุณครับ
โอ้ยเหี้ย
หมอก๊อต หมอก๊อต
อ้อมให้พี่ ผมกำลังอ้อมให้
ได้ก็ดีมาเรื่อยๆแล้ว
อ้าวนี่หาย
ไม่ใช่ผม
อ้าวเหรอ หมอก๊อตสู้ๆสวยหมอก๊อต
น่าเบื่อว่ะ
ออกตามไว้พี่ชาย แล้วปืนอะไรยิงกดมาเมื่อกี้น่ะ
ไอชิงโดนระเบิดเหรอ
<laughs> ยิงกดมาไม่อยู่
เราต้องข้ามฝั่งเฮ้ยอ๋อมอยู่อีกฝั่งนึง
ใช่ใช่
ล่วงล่วงล่วง
มีอีกนะมันมีเยอะนะ ฝั่งนี้ด้วยว่ะพี่
ไปไป
หมอหมอ
ไปไม่ต้องละ
ไม่ต้องกลัวอยู่ในกำมือหมอแล้ว
พี่ครบด้วยพี่
ครบอยู่ครบอยู่
แล้วเน่มันอยู่ไหนเนี่ยพี่
ไม่รู้ว่ะ ยังไม่เข้าไปถึงข้างหน้าเลยเนี่ย
แม่งยิงนานไอ้เหี้ยน่ะ
ฝั่งนี้
สกอตฮิวหน่อย
ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
ข้างหลัง
นู่นวิ่งตามมา
เฮ้ยใครอยู่ในบ้านอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนเรา เข้ามา
แล้วใครอยู่ขวากูวะ
คุณออกได้ไหมครับเรดิโอเดี๋ยวผมว่า
ลงน้ำไป
โอ้เจ็ดว่ะเฮียแพ้ว่ะเอ้ย
เรือเรือ
เฮ้ยรถ มอไซค์ มอไซค์มอไซค์ซ้ายมือ มันฝังระเบิดมาแน่
แน่ผมลงมา
เอาเราบัด
ไปไหนวะเฮ้ยมันอยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มอไซค์ขวามอไซค์ไปขวามอไซค์ไปขวา
ร่วงวะวะ
เออเออเออมีคนอยู่มูมาร์คกูนะเอ้ยไอออฟเซิร์ฟกูนะ
ไปเข้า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 ไป
เฮ้ยแม็กหมดไอ้เหี้ยมันกำลังวิ่งมา
ผมกันผมก่อนพี่ เป้ผมกันผมก่อนผมกันผมก่อนผมก่อนผมก่อน
reload reload
จะทำไรเบิ้ลมันเราเบิ้ลมันทิ้ง
โอ้ย เอาจะตายยังวะ
โอ้ยเหี้ย ไอ้ก๊อตพี่ต้องการฮิวว่ะโอ้เรียบร้อยแพ้
โอ้โห
โอ้ย24
อะไรวะเดียว จาก900เนี่ยนะ